Stop again.
อืมเบอร์เลย ย่า
Start again.
กินไปแล้วเป็นอย่างสอกข่อยดีแทบเป็นไงอันนี้ จะเอาอันข้าวเกรียบตีเอาได้ <laughs> ตีด้วยข้าวเกรียบตีด้วยฟองน้ำนิ่มๆคือเขาว่าเนาะ Kom ihåg ni går resa några före år. <coughs> Vilket månad? Inte augusti.
Nej. Where we go?
Som vi går upp nu.
Ja, we go many times.
Vi har gått två gånger eller förra år. Ett gången.
I go three, four gånger.
Jag säger förra år.
Ja. Where we go?
Som jag tittar vadเศร้ามัน
Ja. Tennis.
จำบ่ได้ว่าไปเที่ยวเหนือเดือนใดปีที่แล้ว
I think in Juli.
ยูริ
Yeah, I think so.
1มกรากุมภามีนา เมษาพฤษภา
We go look
มิถุนากรกฎา
my kompis from before.
อืออือ
I think Juli.
Före augusti
Ja.
อ๋อ เข้าใจแล้วกรกฎาเดือนกรกฎาอันที่ไล่บ่แม่นหยังเพราะว่าคุยกับพ่อใหญ่คันวีบีมันสอบ
And after we come back, we stay in Tennis.
อ๋ออ๋อ
Have rum, but inte stuga. Bara rum.
ว่าแต่ hus คราวนี้ต้องคม West ว่าให้ได้ว่าเฮ็ดแต่น้ำก็ลืม
Heter
West den hut eller någonting vad heter det som en hus som delarนะ
I know what I mean, but I don't remember now. Don't come.
อืมตะโกน
Mm. Oh.
อ๋อเราจะหมดเจ้
Inte värdshus och fan.
เออโอเคค่ะ we can say yeah home or hem som delar
Ja.
คนสวีเดนจะจำไม่ได้แล้วแต่คนไทยจำได้อยู่เถอะเอ้ยไล่กันอยู่นี่ว่าหยังสิเอาวีบีมาเที่ยวคันมันเรียนจบคันมันนั่นสามารถจบอันกศนได้เดือนเมษานี่ จะได้ส่งเรื่องไปให้มันเฮ็ด
You remember where we stayed?
เทนเน็ต
Tennis. Mm.
Och vi har äta i restaurang också.
Ja.
Mm. Jättebra restaurang.
Ja.
Lugn.
Ja. Ja.
มันเป็นบ้านแบ่งเซาแล้วก็มีร้านอาหาร น่าอยู่น่าอยู่พี่น้องน่าไปอยู่คืนหนึ่งม่วนๆสบายสบาย มาสกล
Mm. Skål.
เอากินจนเพลินเริ่มจิ้มอันนี้
Mm.
อันนี้ก็เฮ็ดเอาเองจ้ะ ฝรั่งเอิ้น dip บ้านเฮาเอิ้นซอส
Oh.
ฮอนบีบีสอบเดือนนี้แหละจ้ะเดือนมีนานี่แหละ พันใบเกรดมกศนจบม.6เพิ่นออกเสร็จทันเดือนเมษาแม่น้อยก็สิได้ส่งเรื่องไปเพิ่นเฮ็ดเรื่อง
If you want to have, you must take.
เออเดี๋ยวล่ะเอ็น
Mm.
เนาะ เหมือน
Mm.
ถ้าจบกศนม.6เดือนนี้แล้วก็สอบกมสทมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเดือนนี้คือกัน ไอ้ส่วนผลสอบของมสทบ่เท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่าถ้าผลสอบของกศนศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนั่นม.6เพิ่นนั่นคันมันจบเสร็จเรียบร้อยอิหยังทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยช่วงเมษาแม่น้อยก็จะดีใจเพราะว่าแม่น้อยก็จะได้ส่งเอกสาร ในการเฮ็ดวีซ่า ให้ลูกมาเที่ยว แล้วก็สิกะเดือนให้ลูกมาถูกว่ามาเดือนใดมันจั่งสิได้ขึ้นเหนือไปเที่ยวลูกมาสิบ่ได้เสียเวลาหั้นนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ นี่แหละรอหมายกำหนดการบีบีก็ รอกำหนดการจากการออกเกรดคือกัน
Sure.
อืม ก่อน
Skål.
แล้วอยู่คำสุดท้ายลีลาเนาะเจ้าเนาะ ก่อน
Skål.
อยากให้ประสบการณ์อยากให้กำไรชีวิต อยากให้รางวัลชีวิต แก่ลูกครั้งหนึ่งในฐานะแม่ไหย่น้อยที่อยู่ต่างประเทศถึงบ่ได้มีฐานะที่ร่ำรวย บ่แม่นคนที่ได้สามีที่ร่ำรวย แต่ว่า ก็พอมี power ที่จะให้ลูกมาเที่ยว มาเห็นสภาพความเป็นอยู่เจ้าของได้นำจั่งซี้นะ ก็เลยตัดสินใจว่าสิให้ลูกมา ตัวเองก็สิงดการไปเมืองไทย เพื่อที่จะเอาเงินมาให้ลูกมาทางนี้
Oh.
ถ้าลูกได้มาพี่น้องก็จะได้เห็นความเป็นไปของบีบีหลายอย่าง จะได้ใช้ชีวิตกับแม่น้อยในต่างประเทศจะเป็นแบบใดจั่งใดกินอยู่ หรือ ทัศนะมุมมองของบีบีจะคิดจั่งใดว่าจั่งใดเราก็จะได้ลุ้นกันไป เอาไว้แค่นี้สักก่อนเด้ออีแปะคำข้างแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ